การย่อยอาหารนั่นเองค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยระบบย่อยดีหรือเปล่า ไม่ถ่ายเลยสองอาทิตย์ทั้งทั้งที่กินผักเยอะมาก พยายามกินทุกสิ่ง พยายามกินทุกอย่าง แต่
So I can phone you. See my hips, big hips, so try. See my butts and my lips don't try. Lost a few pounds in my waist.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ผักบุ้งพาเพรียวค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กับบุ้งด้วยนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของการย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ก็วันนี้มาคุยกันแบบสบายๆเนาะ เรื่องของการย่อยอาหาร ซึ่งบุ้งต้องบอกว่าบุ้งเป็นคนหนึ่งค่ะที่เมื่อก่อนเนี่ยมีอาการย่อยยากเนาะ ท้องอืดเนาะ แล้วก็จะมีอาการที่เหมือนแบบคือขับถ่ายไม่ไม่เต็มที่ไม่เต็มประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันส่งผลนะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีการย่อยยากแล้วก็การขับถ่ายที่ยากอะค่ะ มันจะส่งผลต่อระบบต่างๆในร่างกายของเรา เพราะว่าอย่างที่บัวเคยทำคลิปต่างๆไปเรื่องของการขับถ่าย ใครที่เคยดูเรื่องคลิปการขับถ่ายของบุ้งนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปรู้เรื่องการขับถ่ายมาเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าสมองของเรานะคะมีสองส่วนก็คือตรงนี้กับตรงนี้ ลำไส้ของเราเนี่ยก็เป็นสมองเรียกว่าเป็นสมองที่สองเลยทีเดียว คราวนี้แล้วเอ้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยระบบย่อยดีหรือเปล่านะคะ ก็คือหลังกินอาหารเสร็จอะค่ะ พอเรากินเสร็จปุ๊บเนี่ยบางครั้งมันจะรู้สึกเลยว่าอาหารไม่ย่อย คือเหมือนกระเพาะมันไม่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกรดต่างๆ มันบางทีมันจะตีขึ้นมายันนี่เลยเนาะ แล้วก็เหมือนมีน้ำอะค่ะอยู่ในท้องอะตลอดเวลา ใครที่เป็นคนที่เหมือนแบบเอ้ยกินส้มตำเยอะๆ แล้วก็กินน้ำเยอะๆเนี่ย น่าจะสัมผัสถึงโมเมนต์ตรงนั้นได้ว่าอาหารเราไม่ย่อย หรือบางครั้งที่เรากินเนื้อค่ะ เป็นตระกูลเนื้อที่แบบมันเคี้ยวยากๆย่อยยากๆเนี่ย อันเนี้ยก็เหมือนกันนะคะ ถือว่าเราจะรู้เลยว่าเอ้ยเอ่อสองวันแล้วเนี่ยยังไม่ย่อยเลย มันจะเกิดอาการแบบท้องบวมท้องป่องอืดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คืออาหารไม่ย่อย แล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่าจะทำอย่างไรให้อาหารของเราย่อย <laughs> เพราะว่าพออาหารย่อยเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบในร่างกายของเราทำงานดี แน่นอนว่าเรื่องของการแบบรู้สึกไม่ดีเนาะ อึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยคราวนี้อาหารไม่ย่อยมันเกิดจากอะไรก็แน่นอนค่ะ input นะคะ หรือสิ่งที่เรากินเข้ามาเนี่ยมันเป็นผลต่อการทำปฏิกิริยาในร่างกายของเรา บางคนเนี่ยย่อยดี บางคนก็ย่อยไม่ดีนะคะ และอาหารเนี่ยมันก็จะมีโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางคนย่อยอันนี้ดี บางคนย่อยอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของแบคทีเรียด้วย วันนี้บุ้งเลยอยากมาแชร์ประสบการณ์และกันในสิ่งที่บุ้งอะค่ะทำแล้วก็ใช้ อย่างยาวนานมาก ทำให้ตอนนี้เนี่ยคือน้อยมากจริงๆที่จะเกิดอาการอาหารไม่ย่อย อย่างแรกเลยค่ะก็คือว่าต้องเคี้ยวละเอียดละเอียด ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนจริงๆก็รู้แหละ แต่จะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง คือบุ้งเป็นคนที่ปกติกินข้าวเร็วมาก คือแบบโอ้
คือแบบโอ้
หมดแล้วนะ รีบ ชีวิตรีบ ต้องทำอย่างอื่น แต่ว่าเรื่องของการย่อยเนี่ยบางครั้งเราจะต้องให้ฟันนะคะทำหน้าที่ในการแบบขบเคี้ยวย่อยอาหารต่างๆ อันนี้คือฟันเนี่ยเขาถูกออกแบบแล้วก็มีหน้าที่ในการแบบขบเคี้ยวบดอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นแหมเราอุตส่าห์มีฟันแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการเคี้ยวข้าวให้นานๆเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการย่อยเนาะ แต่มันยังส่งผลไปถึงระบบประสาทที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกค่ะว่าเราอิ่มก็จะทำให้เราเนี่ยกินอาหารได้ในปริมาณที่ไม่ได้มากเกินความจำเป็นในแต่ละวันด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะคะ ไหนๆจะย่อยดีแล้วก็ผอมไปด้วย ใช้การย่อยนี่แหละเป็นตัวช่วย ข้อที่สองก็คือไม่กินข้าวคำน้ำคำ อ่า หลายคนที่รู้จักกับบุ้งเนี่ยเวลาสมมติว่าไปกินข้าวด้วยกัน เขาจะชอบเอาน้ำมาให้บุ้งบอกว่าน้องบุ้งกินน้ำสิเออเราก็จะปฏิเสธบอกไม่เป็นไรค่ะพี่หนูหนูยังไม่ดื่มน้ำ เขาก็จะทำหน้าเหมือนแบบงงแบบ
อยากวะ
คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราเนี่ยจะกินข้าวคำน้ำคำ แต่จริงๆแล้วอันนี้คือผิดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่สมมติว่าเรากินข้าวไปเนาะ แล้วดื่มน้ำไป โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยก็จะมักจะเป็นน้ำเย็นเนาะ ใส่น้ำแข็งด้วยความที่อากาศมันร้อนถึงร้อนมาก พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันทำให้ตัวน้ำอะค่ะไปละลายน้ำย่อย อ่า ไปละลายทำให้น้ำย่อยเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าเป็นพวกน้ำแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็คือโอเคนะยังโอเค แต่ว่าไม่ใช่เหมือนแบบที่เรากินกันปัจจุบันก็คือกินข้าวไปกินน้ำไป ซึ่งอันเนี้ยบุ้งอะไม่ทำและไม่ทำมานานมากแล้วด้วย เพราะบุ้งอะรู้สึกคือตั้งแต่ก่อนที่จะมีข้อมูลความรู้อีก คือบุ้งอะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมที่เวลาเรากินข้าวไปแล้วเรากินน้ำไม่เยอะอะ คือท้องมันก็จะป่องแล้วเราก็จะรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ ตอนหลังบุ้งเลยตัดสินใจ อันนี้คือทำมาหลายปีมากๆ น่าจะเกินสิบปีแหละ คือกินข้าวเสร็จเนี่ยจะทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยนะ ถึงจะกินน้ำ เพราะฉะนั้นใครไปกินข้าวกับบุ้งแล้วบุ้งไม่กินน้ำเป็นเรื่องปกตินะคะ ข้อที่สามก็คือเรื่องของอาหาร อาหารแต่ละชนิดอะค่ะ อาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีการย่อยที่แตกต่างกัน พวกกุ้งพวกปลาพวกเนี้ยค่ะ มันก็จะย่อยง่ายโดยเฉพาะปลาเนาะ หลายๆครั้งที่เขาเลยมักจะให้คนที่สูงอายุอะค่ะ ทานปลาเป็นหลักเพราะว่าย่อยง่ายนั่นเอง สำหรับเนื้อที่จะย่อยยากก็แน่นอนค่ะ ก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ อันนี้ก็จะย่อยยาก เป็นเนื้อหมูรองลงมา แล้วก็เนื้อไก่ อันนี้ก็จะย่อยง่ายกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ย่อยยากนะคะ แนะนำว่าช่วงที่มีอาการหรือว่าถ้าเลี่ยงได้นะ ก็ควรที่จะเลี่ยงอาหารที่ย่อยยากนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ลองมาปรับใช้กันดู ส่วนตัวบุ้งเนี่ยคือบุ้งพยายามจะหลีกเลี่ยงเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะคะ เพราะว่าบุ้งรู้สึกว่ามันย่อยยากสำหรับเรา เราก็จะเน้นเป็นกินพวกเนื้อไก่แทน เนื้อปลาแทนแบบนี้ค่ะ มันจะสบายท้องมากกว่า และข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ บางคนเนี่ยโอ้โห พยายามทำทุกวิถีทางเลย ทำทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้บุ้งก็เคยเป็น เคยไปตอนไปต่างประเทศอะค่ะ ไม่ถ่ายเลย สอง อาทิตย์ ทั้งๆที่กินผักเยอะมาก พยายามกินทุกสิ่ง พยายามกินทุกอย่าง แต่ ปรากฏว่า ไม่ขับถ่าย เพราะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราอะค่ะรวน บางคนเนี่ยถึงแม้ว่าเอาน้องบุ้งค่ะพี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็ตอนนี้กักตัวอยู่ เราก็กินอาหารเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวัน แต่จุลินทรีย์ในร่างกายของเราค่ะ มันเกิดจากหลายสาเหตุเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบความเครียดต่างๆเนาะ รวมไปถึงอาหารที่เรากินนะคะ บางครั้งเราไม่ได้กินอาหารที่ทำให้จุลินทรีย์ตัวดีของเราในร่างกายของเราเนี่ยเติบโต และเราจะกินอะไรได้บ้าง อ่ะ แน่นอนนะคะ ของหมักดองพวกกิมจิอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยเลย มีปลาร้านะคะ ก็ช่วยได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นพวกโยเกิร์ตคีเฟอร์นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้นั่นเองค่ะ เพื่อทำให้จุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายของเรานั้น มีอาหารแล้วก็เติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่บุ้งเนี่ยใช้กับตัวเอง ในการที่ทำให้เราเนี่ยย่อยอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือบางคนนะคะเขาก็จะใช้พวกสับปะรดในการที่เข้ามาช่วยย่อยนั่นเอง แต่ว่าส่วนตัวบุ้งเนี่ยคือบุ้งไม่ค่อยได้ทานผลไม้ บุ้งก็จะเน้นเป็นเนี่ยแหละค่ะ เป็นพวกกิมจิ นัตโตะ ปลาร้านะคะ คีเฟอร์ หรือโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยให้ทุกๆคนนั้นย่อยได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น เคี้ยวนานๆนะคะ ก็จะช่วยได้ ไม่กินข้าวคำน้ำคำค่ะ ปรับดูอาหารว่าอาหารอะไรที่มันเหมาะสมกับการย่อยของเรา พยายามหลีกเลี่ยงเนื้อที่มันย่อยยากๆนะคะ แล้วก็พยายามทานเนื้อที่ย่อยง่ายๆ เสริมจุลินทรีย์ตัวดีให้กับร่างกายรวมไปถึงอาหารของจุลินทรีย์ด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจเทรนลดไขมัน Online ส่วนตัว หรือคอร์ส Online ต่างๆ ในกลุ่มปิด Facebook ของบุ้งก็สามารถคลิกเข้ามาได้ใต้คลิปนี้ จะมีลิงก์ ไลน์ Official Account แปะอยู่ หรือจะ search มาได้ที่ ไลน์ Official ตาม ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ อยากให้บุ้งทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ บุ้งเป็นคนตอบเองทุกคำถาม คลิปของเราจะลงทุกๆวันตอน หกโมงเย็น ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ หรืออยากจะให้บุ้งทำคลิปอะไรก็สามารถบอกเอาไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลย บ๊ายบาย